พี่บุ๊คขอเผื่ออีกทีนะ ขอขอเผื่ออีกทีนึงเหมือนเหมือนเนี่ยใส่ใส่จับจับมองด้วยแล้วก็ยังจับจับนิดนิดอ่ะเออแล้วเราประมาณนี้แม่ที่เป็นกดไป มา
เอาละครับ
มา
สี่ครับ
Take สี่
ก็
เอส
และ
Action
ครับเอาเขาแคบขึ้นเลยครับ
ได้ครับ
เอาแคบขึ้นเลยนะ มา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  สวย เปลี่ยนเปลี่ยนสวย
แม่ให้ให้ติดแม่
อ๋อเดี๋ยวว่า หน้าไม่ได้ทำ
ฝนตกฝนตกแล้ว
เพราะว่าไว้ตรงนู้นที่ฉาก ไม่เก็บเสียงไง ไม่ได้เลย มืด
บนหน่อยใครอยู่ข้างบน
ไม่ไม่เป็นไรมันดูจากกล้องได้ป่ะถ้าดูจากกล้องได้ก็ดูเลยไม่เดี๋ยวมันต้องมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะมันต้องมีอีกนะกว้างอ่ะ มันไม่ได้ถ่ายกว้างคนนี้พี่ถ่ายแคบก่อนเพราะอารมณ์แคบมันต้องหนัก กว้างเราไม่ต้อง จริงขนาดนี้ก็ได้แต่ให้รู้สึกเฉย
เสียเบิดมือเลย
ๆฉะนั้นถ้ามันไม่ติดเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันแสง เออ
ผมพี่บุ๊คตรงนั้นไหม
เชี่ยปัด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 ผมรู้หน่อย
ผมพี่บุ๊คค่ะ
ผมแสบผมแสบ
บาสหนึ่งสองสามดิ
ครับมีคนเดินอยู่ครับรอแป๊บ
เดี๋ยวผมนำให้นะครับ หนึ่งสองสามร้อยปา
ปัดอีกนิดนึงบาสผมผมยังเละอยู่ เละเกิน มาระวังระวังเรียบไประวังเรียบไป อ่ามา
ได้ไหมครับ
มามามา
อ่ะพร้อม
พร้อมสมาธิครับ
พร้อมกล้อง speed ครับ และหนึ่งสองสามป้า
เกือบได้มาขออีกทีนึง
ครับ และ action
คน เอาใหม่คนไงคนบาสบาสต้องดูด้วย
ครับ โทษทีโทษทีครับโทษทีครับ
มันสวยแล้วนะมันสวยแล้ว
สวยแล้ว
อย่างนี้แหละคายไม่ต้องพับคายอัดเข้าหน้า
เอาไม่เคลียร์
อันนี้มันมันได้ได้อารมณ์กว่า อันนี้มันเร็ว อ่าอันนี้เท่เลยของของ ของแทนโอเคเลยเอาตัวเกียร์แล้วกัน ไม่วายหรอก เดี๋ยวบุ๊กเหมือนนี่ เหมือนอย่างนี้นะเหมือนมองต่ำต่ำแต่ไม่ได้หรอกตา อะไรอย่างนั้นนะแค่
เอามาเดินมา
อ่าดนตรีน้องดนตรี
สุดๆเลยอ่ะใช่เราเราผิด มันเหมือนกันเรา ถ้าเอง ขยับเอาเยี่ยมขยับไงคราวนี้เองก็ต้องอย่างนี้
วิธีการยืนวิธีการยืน
อ่าอันนี้เองทำแบบนี้ เพื่อน ต่างกันนะอืม เอารู้ว่าเผื่อมันได้ไม่เป็นไรอันนี้พี่บอกไว้เผื่อ มันเป็นวิธีการเริ่มต้นของการสร้างช่องของเราด้วย ถ้าเรารู้ว่าเราต้องช่วยเราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยได้อย่างนี้ยังได้เลย ได้หมด ขอเปิดเพลงนะครับแต่พวกมันอารมณ์ได้
เองนะ
ไม่ติด
ทำไมมันต้องใหญ่กว่านี้นะ
เดี๋ยวทุกคนเงียบนะครับนักแสดงใช้สมาธิครับ เออไม่ไงขอหนึ่งนาทีไปไหนได้คลิป เออไปติ๊กต็อก ตอนสั่ง action
เพลงพร้อมยัง
มา พอ action แล้วค่อยเปิดพร้อม พร้อมกล้อง
กล้อง speed ครับ
และ action หัน
บินบิน
Action
เพลงไหมล่ะ
เปิดเพลงด้วย
ขอเพลงหน่อยครับ
เอาวันนี้เปิดเพลงแล้ว
เปิดเพลงเปิดเพลงนะเปิดเพลงเปิดเพลง
อันนี้ action อยู่ป่ะ อ่ามุกมองแผนแดงหมดแล้ว
ตัดก่อน ค่อยๆโน้มค่อยๆโน้มเข้าหากัน
เขาเดินกันป่ะ สูบลมตลอด
ทั้งคู่ต้องโน้มเข้าหากันนะค่อยๆโน้มเข้าหากันโอเค มา
ข้าง
มาพร้อม
เข้าหากันนะเอาขึ้นดิแป๊บนึงเพลงได้ก่อน
ค่อยๆนุ่มเขาไปหากันนะ
เอาเลยลอง
ตัวตัว
อ่ะ มองหน้ากันมองหน้ากัน ลุกหน่อยนิดนึงลุกหน่อยนิดนึง
อ่าแล้วก็ค่อยๆเข้า
เห็นทะเลป่ะ
เข้าไปนี่
เห็นทะเลนะมา กล้อง และ action ค่อยๆเข้าหากัน
ครับ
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 ครับ เอาร่มมา
ศักรินดาวไร
เลยนะ
เลด เลด
มา
เอ็น
เห็นทะเลนะแหละ
สเลดสเลด
action
โอเคครับขออีกทีนึง อ่ะอย่างนี้ เข้าไปอีกเข้าไปอีกได้แคบมากไม่เองเดินเข้าไปอีกดิ เออ อ่ะอย่างเงี้ยได้
แบ็คมอนิเตอร์
อ่ะหนูลองเดินเข้าไปหนูจะเดินเข้าออกมาตรงอย่างนี้อ่ะตรงนะ
งด
นะเดินตรงนะ
จับเลย
การถ่ายไล่มันมากตอนนี้
จะวางเงินเนี่ยอะไรอยู่บ่แนวท่าอยู่บ่
มาทั้งวัน
ใช่แล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้
ผู้ใดว่าบ่
มันมีแต่เป็นกระดาษเย็นมาเลยเด้ของมันน่ะซุมหน้าเขียวน่ะ ซุมเจ้าบ่เคยเห็นเนาะ
ตอนนี้เป็นแนว
แมวแมวดำของแท้มันต้องเย็น
ถ้าไม่อยากให้มันหนักออก
เอาอ่ะบาดเหนียว สีนะครับศักดิ์ศรี
บางกล้องก็ได้เนี่ยพี่ก็ออกกล้องไปแล้ว มา เดี๋ยวใครมาวิ่งเป็นนายลายครับ หาให้แทนเป็นคนเลือกอ่ะแทนเลือกใครมาวิ่ง
ยืนไหนยืนไหน
ไอ้เหี้ยเรื่องน้ำมาวิ่ง ไม่เรื่องคนคล่องตัวเหรอวะไอ้สัส
เล่นกันนะเล่นกันนะ ชายหญิงไม่ไม่มันต้องแบบวนๆแบบเยอะ
ไม่ใหญ่มากใหญ่มากต้องตรงนี้แหละแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาจะมองยึกยักยึกยักอีก
วิ่งไปวิ่งไป
ยาวไปน้องหัวเขียวอ่ะมันก็บอก
เรียกซะเป็นแมงวันเลย
ยืนไหนยืนไหน
เหลือหาน้องอยู่
เดี๋ยวให้น้องมาวิ่งเล่นไม่สองคนด้วยอีกคนด้วยนะ
นุ่นครับนุ่น นุ่นน้องนุ่น
อันนี้มาเล่น
มาหาพี่มาเล่นเป็น สนามเด็กเล่นให้พี่หน่อย
กายวิ่ง
โอ้โหรีบเลย
ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาแล้วโอเคได้แล้ว
ยิ้มน้ำเลือครับยิ้มน้ำเลือ
วิ่งเล่นกันเลยตรงเนี้ย เขาจะได้มองถูกแม่เดี๋ยวมองน้องเขาเหมือนกับนี่เป็นลูกแล้วกัน
กรุ๊ปเลยเนาะ
เขาเล่นกันสะบัดผ้ากันแม่ก็ยิ้มมอง
วิ่งกับใครวะ
ไปก็ได้ไหม
วิ่งเล่นเฉยวิ่งเล่นเฉย วิ่งเล่นให้แม่มองไม่เห็น
เขาหน่อย
ไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเอา speed ปกตินะ
ยี่ห้านะ
ยี่ห้าครับพี่
ครับผม ถ่ายคิวมากผมถ่ายสี่ห้าวันเลยตอนนี้
เพิ่มเวลาถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ไปอ่ะพี่ อ่ามาแบบนี้นะ น้องใครเขาเมคอัพใต้ตานิดนึงดีกว่า
เอาเครื่องสำอางเดี๋ยวหนูทำให้
เออใต้ตาใต้ตากบ
เอาเครื่องสำอาง
ให้ให้ให้น้องเขา
ไม่เห็นรอยอยู่ใน
ช่วงรอใช่ไหมช่วงรอใช่ไหม makeup ก่อนเรียกแม่มา
แม่
เอากล้องแทนมากล้องแทนมากล้องตั้งไว้
แม่มา
แม่มองเล่นกันหัวเราะ เอาแม่มาแม่มา
อัน โทรบอกโทรบอกจะรอนแน่ว่า
นี่ครับนี่ไว้อะ บล็อกช็อตไว้บล็อกช็อตอยู่ไหนเอ่ย
มันบอกพัดที่ไปโทรบอกพัดว่า
ใกล้ใกล้ใกล้
เอาไว้โทรศัพท์ครับ สุดท้าย
แต่พี่พี่พี่เนี่ย
มันมีด้วย
พัดวัดอย่างนั้น
อันนี้มันมองไกลนะให้มองใกล้
มัน
เไม่ต้องเปลี่ยนกล้องนะ
ใช่เฉิม มีโทรศัพท์ป่ะ
อันนี้เป็น
มันตกหนัก
หนึ่งสองหกนะ
อาจจะแคบกว่านี้
นี่เวลาน้ำตายพี่
พี่ไม่ครับ
ไปยัง
ออกไปเลยออกไปเลย แล้วปุ๊บ แสดงว่าผ้าต้องมา มาอีกครับผ้า เข้าออก เข้าอีกที่บ้าน อ่าประมาณนี้ลองดูครับ
เย็นมาเลยนี่ ภาพกันไหม
มานี่มานี่มานี่
ใช่ใช่เขาบอกกำลังลงมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงหยังอุบโดดมาหัน
ได้ได้ประโยชน์
ลืม ลืมเลย
เกี่ยวกับบนหรอก
เสียงเสียงขีดเบาเกินไม่ได้ยินเลย
ดาวเรคคอร์ดเก็บก่อนครับแป๊บนึง
โอเคฮะ
ไป
สู้ๆครับ เสียงไหมครับ เสียงด้วยนะครับ
ทุกคนมองตรงไปเท่ๆนะครับ เฮ้ยเขาเดินเท่ๆนะ แต่เอาเอาให้เป็นแบบสไตล์เมกนะ
มุมนี้เลยมุมนี้เลยอ่ะเกียร์เกียร์เฟรมได้รู้เลยน้องเก็บช่วยกันน้องผู้ชายเก็บช่วยน้องผู้หญิงหน่อย เอ้ไปเอาอุปกรณ์นั้นมาเลยน้องเดียวน้องไอ้
จอนี่แจ้งเลยจอเนี่ยผมว่ามือบายที่อีหยังแล้วมันลดความสว่างลงหมดนี่หามองปรับบ่เจ
บัดนี้บัดนี้มาแล้วบ่กลับมาแล้วบ่
นั่งมือมือมือ
ยังมืออยู่ติ
วันไปบายนี่แหละเอ้ามันคือบ่ายบ่ได้กูถึงยัง
ถ่าย Mv วันสุดท้ายครับหลังจากที่ นะครับ บุกเบิกมาสามมือนะครับวันนี้เป็นมือที่สามนะครับ มาสิงปากที่ สามพัน โบก นี่พี่น้องทีมงาน จอดรถโดยข้างล่าง โอ้ ครับผมตอนนี้กำลังเตรียมสิงปากนะครับสิงปากห้องนะครับนักดนตรี บรรยากาศโดยรอบครับผม ที่แห่งนี้คือ สามพัน โบกนะครับ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับ จอนนี่มิวสิกนะคนพอกะเทินนะครับ แน่ อยู่สายครับอยู่สาย อยู่สายครับนี่อยู่สาย อยู่สายอยู่แน่หูแน่อยู่สาย ครับ
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่าสามพันโบกนะคะ มาจะพามาดูวิวด้านบน ตอนนี้ก็คือ ฝนกำลังสีตกนะคะ อู้ พอดีนะคะ ได้มีโอกาสมาอ่า ออกกอง ถ่าย Mv นะคะ ของ ค่ายจอนนี่มิวสิกด้วยนะคะ โอ้ หลุมยังเนี่ย อ่านี่ก็ความงดงามของก้อนหินนะคะ โอ้ แกรนด์แคนยอนเมืองไทยบ่